อ่าเดี๋ยวมาทำการทดสอบนะครับผมทดลองกับฐานเจนนะครับ เจนวิธีใส่รถนะครับหันรถก็หาตัวเอง ฝั่งทางนี้ นะครับเป็นขั้วบวก ฝั่งทางนี้เนี่ยฮะขั้วลบนะครับผมบวกลบแค่นี้เอง แล้วก็ใส่ นะฮะใส่ที่ล็อกฐาน แล้วก็มาลองออกตัวดูแล้วกัน นะ โอเค นี่นะฮะ หนึ่งสอง ครับบังคับได้ไกลอยู่ แล้วมาดูขากลับนะครับผม โอ้โห นะฮะ บอกแล้วว่าแรง นะครับผม ครับผม ก็ตอนนี้มอเตอร์ปีศาจแล้วก็พันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ติดตั้งนะครับผม เรามาติดตั้งลองดู ว่าจะเป็นยังไง สายนี้ผมก็คิดว่า ไว้ตรงนี้นะครับ เราลองดูว่ามันจะเดินหน้าหรือมันจะถอยหลัง ผมยังไม่ได้ตัดสายนะ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเอ้ยยังไม่สุดท้ายนะฮะก็เหลือแค่ปาด body นะ แต่ขั้นแรกเราต้องประกอบรถให้เสร็จก่อนนะครับ step นี้เป็น step เล่นสนุกนะฮะ ดีเลย์ก็เป็นดีเลย์ยังเดิมอยู่นะ ถ้าอยากแรงกว่านี้ก็เปลี่ยนเป็นดีเลย์โม ก็คิดว่าจะมาอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาลอง test ดูแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะถ่าน ผมยังไม่ได้ชาร์จนะ ลอง test ว่ามันเดินหน้าหรือมันถอยหลัง อันนี้รถขึ้นใหม่หมดเลยนะครับผม โอเค ถอยหลังนะฮะก็แค่สลับสาย นี่ นะฮะ อันนี้ก็ รอดมา อ่ะ ยังไม่ได้ล็อกนะครับผมเดี๋ยวล็อกแป๊บนึง รกก็จะรกๆหน่อยนะครับผม ยังไม่ได้เก็บ <laughs> ทำรถทีไรรกตลอดเลย ล็อกไว้ก่อน ข้อดีของมอเตอร์ปีศาจคือแม่เหล็กเขามันจะดูด แรงอยู่นะครับผม อ่ะ แล้วเราก็ทำการหยอด หัวคอมเล่นทุกครั้งต้องหยอดน้ำมันนะครับผม นะ นะ แค่นี้ก็แรงแล้วนะฮะ โอ้โหแรงมากครับผมสเต็ปนี้ก็เล่นสนุกแล้วนะ อ่ะ เละ ไม่เป็นไร เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวได้เล่นได้ปกติสเต็ปนี้เล่นสนุกนะฮะ ผมบอกได้เลยนะ เปิดแรงมาก โอเคแรงตามมือแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนะฮะการติดการปาด body นะครับผม ซึ่งสเต็ปนี้ก็จัดให้เลยเอาแบบทรงเท่ๆหน่อย นะ ปาด body ไว้เป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็แค่ ทำให้ดู สเต็ปนี้นะฮะงบประมาณก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะรวมรถทุกอย่างสเต็ปนี้ก็รวมมอเตอร์ปีศาจโมนะครับผมได้ดีเลย์ดำตัวเล็กจิ๋วนะฮะก็แรงดีอยู่นะสเต็ปนี้คิดว่าไม่ไม่ปาด body ก็ก็เหมาะนะเอาไว้แข่ง body เดิมโครงเดิมได้เลยนะนะฮะ นะ จับจ้าบตรงๆเลยนะผมบอกได้เลยนะ โอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ อ่ะ topspeedtoys นะครับผมเกมเรามีอยู่นะครับผมครบ สองพัน sub เมื่อไหร่นะฮะเราจะมาจับฉลากแจกมอเตอร์โม open กันนะครับอย่าลืมกดกติกานะฮะแค่ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เสร็จก๊อปรูปส่งมาทาง Facebook เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับผมก็มาร่วมสนุกกันนะครับเผื่อใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมนะทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับขอให้กดติดตามแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่งรูปยืนยันทาง Facebook ของผมสำหรับคลิปนี้ topspeedtoys ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สั่งทำรถเข้ามาอันนี้ก็เป็นรถลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับอันนี้ก็ยังยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวมันปาด body อีกปาด body เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูว่าทรงมันเป็นยังไงนะครับผมแต่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแรงอยู่แล้วนะฮะแรงเลยแหละถ้าเล่นแบบสนุกสนานเล่นหน้าบ้านเนี่ยโหดูการออกตัวก็ได้นะฮะ แรง นะฮะ เนี่ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแรงนะครับ อ่ะคนเล่นรถจะรู้เลยจับรถว่ากดปุ๊บปุ๊บมาเงี้ยก็จะสังเกตได้ง่ายไม่ต้องไปลอง test ดูก็ได้ นะครับผมนะ อ่าแต่ถ้าอยากลูกค้าแต่ก่อนส่งงานลูกค้าผมจะ test ให้ลูกค้าดูอยู่แล้วนะครับอ่า ครับผมก็ต่อจากเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือรถสเต็ปมอเตอร์ปีศาจนะครับดีเลย์ดำใส่ทรงก็อยู่ประมาณนี้นะฮะนี่เลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นี่นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะไปวิ่งทดสอบกันนะครับผมอ่ามาพูดคุยเรื่องการทำรถนะครับผมทำรถก็คือนะก็ซื้อรถมาคันนึงก็ประกอบมีดีเลย์สองตัวมอเตอร์ปีศาจที่ว่าเดิมๆนะครับผมก็ทำการพันใหม่ให้แล้วก็ล้อก็เป็นล้อนันยางนะฮะล้อนันยางแล้วก็ชุดหน้าก็เป็นรูเลอร์ครับผมรูเลอร์ก็สเต็ปนี้ผมก็คิดว่าวิ่งดีในระดับหนึ่งนะฮะวิ่งดีในระดับหนึ่งซึ่งผมยังไม่ได้ทดลองวิ่งนะแต่ขึ้น dyno แล้วก็อยู่ที่แปดสิบนะฮะขึ้น dyno test dyno แล้วอยู่ที่แปดสิบกว่านะเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้น dyno ให้ดูว่ามันวิ่งได้จริงไหมนะครับผมซึ่งผมก็พอใจนะทำแค่นี้งบประมาณพันกว่าบาท พันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะผมว่ามันได้รถที่ละเอียดแล้วก็คุ้มมากนะครับผมการทำรถอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะมันต้องมีการตัดต่อถ้าอุปกรณ์ไม่ครบก็คือทำไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้มันก็อาจจะมีวิธีง่ายๆถ้าไม่มีตัวเจียก็ใช้คัตเตอร์ลนไฟนะครับแล้วก็กรีดเลยกรีดแต่ว่างานคุณก็จะไม่ได้ออกมาแบบสวยแบบนี้นะครับอ่าต่อมาก็มีอะไรบ้างมีอีกคันนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นเจ้าเดียวกันนะเจ้าเดียวกันเดี๋ยวผมไปหยิบอีกคันนึงมานะครับผมก็เป็นรถสเต็ปมอเตอร์โม open นะฮะเป็นเฟสคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามพัน กว่าบาทนะครับซึ่งราคานี้ก็ผมก็บอกได้ว่าคุ้มเหมือนกันเพราะว่าเฉพาะแม่เหล็กมอเตอร์นี้ก็ตกไปพันกว่าบาทแล้วนะฮะเฟสอีกนะครับผมแล้วก็โครงก็เป็นคือจัดเต็มให้เลยคือมันคันนี้คือพร้อมแข่งครับผมอ่ามี อย่างเดียวคือยังไม่ได้ส่งเวลาให้ไม่ได้ไล่เวลาให้เพราะว่าสนามช่วงนี้ไม่เปิดเนาะผมก็ไม่รู้จะไปไล่ยังไงไล่กับพื้นก็ไม่มีเวลาให้ดูก็แต่ผมก็ทำตามสูตรของผมนะฮะทำตามสูตรของผมที่เคยทำแล้วมันวิ่งได้เวลา หนึ่งจุดเก้า กว่าๆนี่แหละนะฮะแต่ยังไม่ได้ไล่นะถ้าไล่ก็อาจจะลงได้อีกนะครับผมนะเฟสก็เป็นเฟสระดับประเทศเลยเฟสระดับหัวหัวเขาวิ่งกันเลยใส่เข้าไปนะครับส่วนคันนี้ใครใครบอกว่าแพงก็ก็ลองซื้อของมาทำเองแล้วกันนะครับผมว่าเกินแน่นอนนะโอเคนะครับอ่าอันนี้อันนี้ค่าแรงก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็คิดราคาเหมาไปเลยนะอ่าแต่ถ้าจะแบบมาชี้แจงรายละเอียดยิบย่อยนะหมดเยอะกว่านี้นะครับผมนะอันนี้คือลูกค้าสั่งทำเจ้าเดียวมาเลยเนี่ยฮะสองคันสองสเต็ปเป็นเสียทางรามอินทรานะสั่งเข้ามานะครับผมผมก็ได้ทำการโมให้ก็การทำโมก็โมเหมือนรถตัวเองทุกอย่างเลยนะครับทำเต็มที่นะครับไม่มีกั๊กใส่เข้าไปไม่มีอะไรเลยนะฮะใส่ไปมีเท่าไรใส่หมดปอกครับผมนะอ่าเดี๋ยวไปดูการวิ่งดูเดี๋ยวผมจะทำการคันนี้คงไม่ต้องวิ่งนะถ้าวิ่งถนนหน้าบ้านก็คงวิ่งไม่ได้นะครับผมว่าลื่นหมุนแน่นอนนะต้องวิ่งถนนเรียบๆหรือพื้นกระเบื้องเนี้ยวิ่งได้ใส่ทามยาเบิร์นยางวิ่งได้นะครับผมรับรองตรงแน่นอนอันนี้นะครับส่วนคันนี้ก็วิ่งหน้าบ้านก่อนจะทำการวิ่งแล้วผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนว่าจะแต่ก็กลัวยางเขาเปื้อนนะฮะคงจะวิ่งแบบรอบเดียวสองรอบก็พอเดี๋ยวยางเปื้อนมากเดี๋ยวไม่ไม่สวยนะแต่ผมจะทำการเปลี่ยน roller นะครับผมเปลี่ยน roller ใหม่เพราะว่าเดี๋ยวเอา roller ใหม่ไปวิ่งเดี๋ยวมันเป็นรอยนะเพราะพื้นปูนหน้าบ้านเดี๋ยวมันเป็นรอยนะเดี๋ยวเปลี่ยน roller ให้เขาก่อนแล้วค่อยมาวิ่งนะครับโอเคไปดูการทดสอบกัน อ่าเดี๋ยวมาทำการทดสอบนะครับผมทดลองกับฐานเจนนะครับ เจนวิธีใส่รถนะครับหันรถก็หาตัวเอง ฝั่งทางนี้ นะครับเป็นขั้วบวก ฝั่งทางนี้เนี่ยฮะขั้วลบนะครับผมบวกลบแค่นี้เอง แล้วก็ใส่ นะฮะใส่ล็อกฐาน แล้วก็มาลองออกตัวดูแล้วกัน นะ โอเค นี่นะฮะ หนึ่งสอง ครับบังคับได้ไกลอยู่ เรามาดูขากลับนะครับผม โอ้โห โอเคครับผม นี่ก็ทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนแรกตกใจหมดเลยนึกว่าหลับเพราะอะไรที่ไหนที่ไหนไล่ฐานหลวมครับผม นะอันนี้ก็มาทำการ ติดเหมือนเดิมแล้วฮะฐานมันหลวมเมื่อกี้ โอ้แต่บินเลยนะ โอเคนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว มันแรงไปนะฮะ ต้องไปหาที่กว้างๆเล่นนะครับผมโอเคครับ ครับผมก็ทำการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ก็ความแรงก็ใช้ได้ออกตัวนี้ปี๊ดป๊าดเลยนะครับผมสำหรับ step นี้นะ พันมอเตอร์ก็ถือว่าโอเคครับผมนะ ทุกอย่างลงตัวนะฮะเดี๋ยวมา test ส่งงานกันอีกรอบนะครับที ทีแรกก็นึกว่าเป็นอะไรซะแล้วตกใจหมดเลยนะฮะ ที่ไหนได้ฐานหลวม อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้านะฮะ เดินหน้าอย่างเดียวนะฮะ step นี้นะฮะ โอเค นะครับ โอเคนะครับก็ ส่งงานนะครับเป็นส่งงานไปในตัวเลยนะ ส่วนคันนี้ ผมคงไม่ไม่ต้องไปทดสอบอะไรนะฮะเดี๋ยว มันแรงแรงจัดเลยก็เลยยังไม่ไม่ทดสอบมันเพราะว่า ให้ลูกค้าไปหาที่เล่นเองดีกว่านะฮะเราก็ทดสอบคันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ topspeedtoys ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับกติกานะฮะครบ สองพัน sub เมื่อไหร่นะฮะ แจกเลยนะแจกเหมือนอย่างนี้เลยนะครับผมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สองพัน กว่าบาทแน่นอนนะครับนะแจกจริงนะครับผมผมแจกจริงเพราะใครที่ติดตามผมอยู่ใน Facebook นะฮะเมื่อก่อนผม โอ้แจกกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาทำใน YouTube เราก็แจกเหมือนกัน นะครับผม topspeedtoys ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมกราบสวัสดีครับ